สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก วันนี้ก็พบผมเช่นเคยนะกับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับในมวยของศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสที่ 10 มีนาคม 2565 ณ เวทีมวยราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง True4U เวลา 18 นาฬิกา ท่านใดนะครับจะทิ้งหูเก่านะสนใจตัวช่วยมวยตู้เซียนบ้านนอก ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำ ดูราคาพักยกให้ดูด้าเสือให้สมาชิกดูของโกงให้สมาชิกส่งข้อมูลที่มีประโยชน์ให้สมาชิกเพื่อสมาชิกได้ต่อสู้หน้าตู้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามีให้ท่านมากกว่าราคาต่อรอง ทดลองฟังดูครับรายวันพฤหัสศุกร์วันละ 99 บาทเสาร์อาทิตย์วันละ 199 บาทรายเดือนเดือนละ 900 ช่วงนี้ครับกำลังเข้าฝักเข้าฝาครับร้อนแรงสุดๆมวยหูเซียนบ้านนอก สนใจติดต่อ ID Line GOOGIV 9797หรือโทร 0971251440 ทดลองฟังเป็นรายวันดูนะครับ หากดีก็ต่อเป็นรายเดือนไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังนะครับแต่ผมมั่นใจครับ 85% ครับต้องชอบ ในการพากย์ของผมครับราคากากาครับแข็งโป๊ก ลองเปิดใจฟังดูครับมวยหูเซียนบ้านนอก ไม่ดังครับแต่พาได้ตังก็พอนะครับเครื่องเข้ามาใหม่ครับ20 เครื่องนะครับวันพุธนี้ ท่านใดสนใจอยากจอครับรายวันทดลองฟังดูครับรายวันก่อนนะครับ สมาชิกใหม่นะครับผมแนะนำนะครับให้ท่านสมัครเป็นรายวันก่อนอย่าเพิ่งต่อเป็นรายเดือนนะครับฟังเป็นรายวันก่อนครับชอบก็ค่อยต่อเป็นรายเดือน มวยหูทุกหูครับดีด้วยกันหมดทั้งนั้น มันดีด้วยกันหมดทั้งนั้นครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันแต่ของผมครับผมเน้นให้สมาชิกสมัครรายวันก่อนชอบแล้วค่อยเปลี่ยนรายเดือนนะครับ ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์เลยครับคู่หนึ่งก็เป็นทางด้านของเพชรศักดาเพชรเจริญวิทย์ เจอกับทางด้านของ เพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์ในพิกัด130 ปอนด์ มาดูเพชรศักดาเพชรเจริญวิทย์กันก่อนครับหรือว่าเพชรศักดา ลูกมาลัยทอง เป็นมวยเข่าครับฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจดียืนระยะได้มั่นคง3 ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนเพชรปทุมสันติอุบลแพ้นอกยก2เอกมงคลนอนวัดยิมแพ้ล่าสุดมาแพ้นอกยก2เชอชอตวินัมมวยไทย 28 มกราคม 65ที่รังสิต วันนี้เจอเพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์หรือว่าเพชรศักดา สิทธิ์เจรส เป็นมวยชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงสาดแข้งหลักเหลี่ยมสมองมวยคิวมวยดีอาวุธหนักแรงทุกลูก ฟอร์มหลังมาแพ้นอกยกที่3เข็มพลันชัยชนะคะแนนกึกก้อง12พี่น้องไฟล่าสุดมาแพ้นอกยก3ฟ้ามีชัยดาบรันสารคาม 14 มกราคม 65คนนี้ออกชอบที่เพชรศักดาเพชรเจริญวิทย์แต่ชนะเพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์นะผมดูอาวุธหลากหลายกว่า คู่ที่2ครับเป็นหน้าของฟ้าประธาน JFT สนุกเกอร์เจอกับไคโตะวอวันชัยในพิกัด121 ปอนด์ มาดูเพชรฟ้าประธานกันก่อนครับหรือว่าฟ้าประธานปอเพชรไก่แก้ว เป็นมวยชาวจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ประจวบ เป็นมวยเข่าครับ แข้งซ้ายดีครับตัวนี้เปิดเกมขวางหน้าดันแทงหัวจิตหัวใจดี อาวุธหลากหลายฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนหยกมงคลวอสังประภัยแพ้คะแนนลูกลาวีลูกสวนและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทรา10 กุมภาพันธ์ 65ที่ราชดำเนิน วันนี้เจอไคโตะตอสุรัตน์หรือว่าไคโตะวอวันชัยเป็นนักชกชาวญี่ปุ่นซ้อมที่เด่นรัตน์เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียว ตัวนี้ถึงเป็นนักชกชาวต่างชาติแต่ว่าฝีมือจัดจ้านฟอร์มหลังมาชนะน้องศรีวัฒนาที่ MTM Academy ชนะคะแนนคาตานคลิมา ไฟล่าสุดมาชนะคะแนนขุนน้ำอีสาน นักชกชาวญี่ปุ่น 10 ตุลา 65 คนนี้ชอบที่ฟ้าประธาน JFT สนุกเกอร์เกาะล้านดูว่าเป็นมวยกว่าเตะซ้ายได้แม่นแต่ชนะไคโตะตอสุรัตน์ คู่ที่3ครับเด่นภูไทย MC77 เจอกับเพชรศรีนินชอไทยเศษพิกัด134 ปอนด์ มาดูเด่นภูไทย MC77 ก่อนเป็นมวยอุดรซ้อมที่ค่ายเกียรติหมู่9เป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูดูดันยัดไส้แทงเจ็บ วงในมีศอกสลับ ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนเพชรพันล้าน PK เสมอกับเพชรศรีนินชอไทยเศษและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนปิ่นเพชรบัญชาเมฆ3 กุมภาพันธ์ 65ที่ราชดำเนิน วันนี้เจอเพชรศรีนินชอไทยเศษหรือว่าเพชรศรีนินศิษย์เชฟบุญธรรมเป็นมวยชาวพิษณุโลกเป็นมวยฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวไล่แขนดียัดไส้ตีนหน้าดีเตะซ้ายต่อยซ้ายรวดเร็วฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเด่นภูไทยเกียรติหมู่9ชนะคะแนน แบ็คเพเทอร์ไฟล่าสุดมาเสมอเด่นภูไทย MC77 23 ธันวา 64ที่อยุธยา คู่นี้ครับผมชอบที่เด่นภูไทย MC77 จะชนะเพชรศรีนินชอไทยเศษ มีอาวุธลับคือศอกนะครับชอบที่เด่นภูไทย MC77 คู่เอกคู่ที่สี่ครับเป็นร่างของเพชรศิลาวอลและชาเจอกุมารดอยเพชร ยินดีคาเดมี่ในพิกัด115 ปอนด์ป้องกันแชมป์ช่อง 24U รุ่นฟลายเวท มาดูเพชรศิลาวอลและชาก่อนครับเป็นมวยชาวอุดรซ้อมที่วอลและชาเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในไล่แขนเหนียวฟันศอกหักเหลี่ยมสมองมวยคิวมวยดี เป็นดาวรุ่งฟอร์มสด ฟอร์มหลังมาชนะ104โชคพันล้านพอหลักบุญชนะคะแนนโชคพันล้านพอหลักบุญไฟล่าสุดโชว์ไว้สุดสวยครับมาชนะคะแนนโอเล็กสอกแก่นใจ28 มกราคม 65ที่รังสิต วันนี้เจอกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์หรือว่ากุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่ เป็นมวยเชียงใหม่ครับซ้อมที่ฉัตรชัยสา สกุลเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดอาวุธรุนแรงมีศอกอันตรายกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจดียืนระยะและมั่นคง ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่แพ้คะแนนเสาเอกอชัยยะไฟล่าสุดมาชนะคะแนนปืนกลต่อสุรัตน์11 มกราคม 65ที่รังสิต คู่นี้เพชรศิลาเล่นใครช่วงหลังครับผมไม่เล่นเฉพาะเพชรศิลา ผมดูว่าเด็กคนนี้ร่างกายดีหัวจิตหัวใจดียืนระยะและมั่นคงหน้าเสือบรรยากาศดี แต่งานนี้เจอกุมารดอยไม่ใช่งานง่าย กุมารดอยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเป็นมวยทางเดียวกันเลยครับแต่ผมชอบที่เพชรศิลาวออุรชานะครับ การยืนระยะและมั่นคงครับ ตีนซ้ายจัดจ้านชอบส่วนตัวครับชอบส่วนตัวชอบที่เพชรศิลาวออุรชาจะชนะกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ ชอบมากๆครับเพชรศิลาวออุรชา ก็เด็ดติดดาวมีไหมเด็ดติดดาวมีครับเด็ดติดดาวฟ้าประธาน JFT สนุกเกอร์ก่อร้านเด็ดติดดาวให้4ดาวแล้วก็เพชรศิลาวออุรชาเด็ดติดดาวให้3ดาว ก็ บางคนครับทักมาบอกครับว่าให้ทีเด็ดช่วงหลังด้วยครับช่วงที่2ครับ ก็ผมจะให้ทีเด็ดแบบช่วงที่2ก็ผมชอบไปที่ เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ครับเจอกับเพชรรุ่งโรจน์สิทธิ์คูณโนด เป็นคู่ที่3นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับตัวเดียวเน้นๆครับช่วงหลัง เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ครับช่วงหลังครับเน้นตัวเดียวชอบตัวเดียว ท่านใดสนใจครับตัวช่วยนะครับสนับสนุนคนทำงานนะครับภาคสดในเวทีเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำชี้ตัวเล่นให้สมาชิกสั่งต่อต้องต่อสั่งลองต้องลองแต่ผมขอย้ำนะครับ มาฟังหูผมเลยครับพยายามเล่นตามนะครับอย่าสวนสั่งเล่นก็เล่นมาครับสั่งลองก็ลองสั่งต่อก็ต่อ แพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะแต่ผมมั่นใจครับผมสั่งสมาชิกเล่นต้องได้เปรียบนะครับ ผมสั่งสมาชิกเล่นต้องได้เปรียบพยายามตามผมนะผมสั่งให้เล่นจังหวะไหนก็เล่นมานะครับ สมมติในเวทีนะราคาอยู่มา11ปลาย32รอง สมาชิกจะต่อหน้าตู้ได้ประมาณ32ฝั่งสมาชิกก็ต่อมาแล้วสั่งต่อก็ต่อสั่งลองก็ลองนะครับ ทดลองครับเปิดใจฟังดูครับพฤหัสศุกร์วันละ99 บาทเสาร์อาทิตย์วันละ199 บาทรายเดือนละ900แต่สมาชิกใหม่ครับผมแนะนำสมัครเป็นรายวันก่อนลองดูก่อนครับว่าชอบหรือไม่ชอบ สนใจติดต่อให้ดีไลน์ GOOGLE 9797หรือโทร 0971251440 ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับ ก็ขอบคุณท่านที่ฟังจนจบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอให้ผู้ติดตาม 1,000 คนในเร็ววันด้วยนะครับเล่นมวยครับเข้าตัวถูกแต่งตัวลงทุนกิน2ค่าครับขอบคุณนะครับโชคดีมีชัยนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ